ที่อยุธยาภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ก็ตกอกตกใจกันในวันหยุดสุดสัปดาห์คนก็จะพักผ่อนนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องรีบหนีกันออกมาสำหรับคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับเพราะว่ามีเรื่องของสามีที่เขาเนี่ยคลุ้มคลั่งยิงภรรยาตัวเองแล้วก็ยังยิงขาตัวเองด้วยนะครับคุณผู้ชมไปดูภาพบางช่วงบางตอนกันก่อนครับ
กฤษณา กฤษณา อันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะ เรามาคุยกับเราพี่มาคุยกับเรา ถ้าได้ยินเสียงพี่เนี่ย ส่งสัญญาณหน่อยได้ไหม กฤษณา กฤษณา
นี่นะฮะก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นช่วงเย็นวันนี้นะครับขณะที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปปิดล้อมภายในซอยในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับพื้นที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเพื่อจะกดดันให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยออกมามอบตัวครับหลังจากที่เขาเนี่ยคลุ้มคลั่งใช้ปืนยิงภรรยาของตัวเอง2นัดได้รับบาดเจ็บแล้วก็ยังยิงปืนในบ้านอีก3นัดครับคือภรรยาเนี่ยวิ่งหนีเอาตัวรอดออกมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านพาตัวส่งโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อยแต่ตัวเขานั่นแหละฮะที่ยังไม่ยอมออกมาคืออยู่ในบ้านนะครับแล้วก็หลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านนานกว่า6ชั่วโมงไม่ยอมออกมานะครับถึงแม้ว่าตำรวจจะพยายามประกาศจะเกลี้ยกล่อมอย่างไรถึงขั้นมีการพาตัวญาติแล้วก็น้องสาวมาเจรจาแต่ก็ยังไม่เป็นผลก็เลยมีการตรึงกำลังอยู่โดยรอบบริเวณบ้านอย่างต่อเนื่องครับเพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายคือเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกจะพยายามไม่เข้าไปเพราะผู้ก่อเหตุเนี่ยมีปืนอยู่ในมือ
ค่ะ
และเขาก็ไม่ได้มีตัวประกันอะไรนอกจากตัวเขา
อืม
เขาก็เลยเหมือนกับปักหลักรอกันอยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็ย้ายคนออกมาในที่ปลอดภัยบ้านข้างๆก็เคลียร์คนใช่ไหมครับล้อมกันอยู่อย่างเงี้ย6ชั่วโมงคุณ
ค่ะ
จนกระทั่งพี่สาวของผู้ก่อเหตุเนี่ยมาเจรจาเจ้าตัวยืนยันจะไม่ทำร้ายใครอีกแล้วแล้วก็จะยอมมอบตัวแน่นอนแต่ตอนนี้ก็คือ เครียด แล้วก็มีอาการบาดเจ็บด้วยเพราะว่าเขาใช้ปืนยิงขาตัวเองบาดเจ็บนะตอนแรกบอกจะฆ่าตัวตายแหละจะยิงจุดสำคัญกว่านี้แต่ก็ไม่กล้าทำต่อมาในช่วงค่ำผู้ก่อเหตุก็ลงมาจากชั้นบนของตัวบ้านครับแล้วก็เดินออกมาเปิดประตูหน้าบ้านแล้วก็ชูมือขึ้นเหนือศีรษะนะแสดงตัวยอมมอบตัวกับตำรวจ
อา อืม ยอมแล้วยอมแล้ว
ยอมแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วนะครับโดยผู้ก่อเหตุมีบาดแผลถูกยิงที่ขาข้างซ้ายก็เลยมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ยึดอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุไว้เป็นหลักฐานแล้วเดี๋ยวก็คงจะมีการสอบปากคำดำเนินคดีกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
นะบางคนก็บอกว่าเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงแต่ละชั่วโมงที่ผ่านไปเนี่ยก็กลัวเขาจะเสียเลือดมากเหมือนกันเพราะว่ายิงตรงขาเนาะนะก็เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่เขาเนี่ยพยายามจะไปขอคืนดีกับภรรยาแต่ภรรยาเนี่ยไม่ยอมคืนดีด้วย
อืม เครียดนะคะ
ก็เลยยิงภรรยาเลย
แล้ว ชาวบ้านแถวนั้นก็เครียดด้วยนะ เออก็ค
เป็นทาวน์โฮมติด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 กันแบบนี้นะฮะ
ือเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยังไม่ค่ำฝนยังไม่ตก
ครับ
จนกระทั่งค่ำฝนก็ตก
เนี่ยฮะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ